สวัสดีครับ พบกับช่องกบอ้วนกินง่ายๆเด้อครับ กินแบบง่ายๆครับวันนี้โอ้กินข้าวบ่แซ่บหวานนี่เมียครับหวานไปเก็บไว้เด้อครับ แล้วกินข้าวกับหวานครับกินข้าวกับขนมครับนี่นะครับ นี่ครับกับข้าวครับ นี่ครับ ก็กัดขนมครับ นะครับอืม หอมเลยครับ หอมครับ กลับไปครับ ครับ สำหรับคนที่งานเมียนะครับอยากกินของหวานครับกินข้าวกับหวานมันแซ่บเลยครับ ผมว่าเช้ามากินข้าวก็บ่มีกำลังครับ ครับ ครับขนมปังอันละห้าบาทนะครับ เขาซื้อร้านค้านะครับ นะครับขนมปังครับ ครับ กินง่ายๆครับครับผมว่าครับ ไม่ต้องกินยากนะครับกินยังไงคือผมว่าครับฝากติดตามกดติดตามคลิปใหม่นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ครับ อืม ยอดเลยครับ ครับ แซ่บครับ ครับเราเพื่อกินข้าวว่าแซ่บนะครับ ของข้าวก็แซ่บครับต้องกินที่เหรอครับ ว่าเนี่ยผมว่ากับเมียจากการทำงานครับเฮ้ยโอ้เขาว่าแซ่บครับบ่เลยกินกับของหวานครับ อืม แซ่บหลายครับ ขอบคุณครับเด้อสวัสดีครับ